อายุขนาดคุณนะควรจะเข้าวัดเข้าวาได้แล้วไม่ใช่มานั่งไล่จับเด็กแบบนี้
ใช่
มันเกินไปแล้วนะครับจับเด็กอะไรอ่ะลูกชายคุณต่างหากที่มาจีบพี่สาวผมก่อนน่ะแล้วพี่สาวผมผิดด้วยเหรอที่ไม่พร้อมที่จะแต่งงานเขาสองคนเพิ่งคบได้แค่3 เดือนเองอ่ะพวกคุณมีเหตุผลกันหน่อยสิ
โอ้ยบ้านนี้เขาสั่งสอนกันยังไงนะถึงปล่อยให้มายืนเถียงผู้ใหญ่แบบเนี้ย
คงไม่เป็นผู้ใหญ่มากมั้งครับเพราะดูท่าทางแล้วคุณคงจะแก่ผมไม่น่าจะสัก10 กว่าปีอ่ะพวกคุณมีเหตุผลกันหน่อยนะครับถ้าไม่มีเหตุผลอ่ะเชิญออกไปจากบ้านผมเลย
ผมไม่ไป จนกว่าคุณจะรับปากว่าจะเลิกยุ่งกับลูกชายผม
เชนเขาเป็นเด็กหัวอ่อนที่เขาต้องเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะเธอถามจริงเหอะเธอไปทำอีท่าไหนก็ถึงได้หลงเธอจนหัวปักหัวปั๊มขนาดเนี้ยฮะ
ใช่คบกันแค่3 เดือนเองอ่ะเขาก็ขอคุณแต่งงานแล้วอ่ะ
ฉันก็ยอมรับนะคะเรื่องแต่งงานเนี่ยมันเร็วเกินไป เพราะว่าฉันเองก็ยังไม่พร้อม
เห็นหรือยังเชน เขาเนี่ยไม่ได้อยากจะแต่งงานกับแกหรอกเขาไม่ได้จริงใจอะไรกับแก
ฉันจริงใจค่ะ
โกหก เธอได้แต่พูดว่าเธอจริงใจแต่เธอก็ไม่อยากจะมีอนาคตร่วมกับเขาทั้งที่เชนลูกชายฉันน่ะโอ้ยเขาคิดไปถึงไหนต่อไหนแล้ว เธอกำลังหลอกลูกชายฉันใช่ไหม ถ้าเธออยากจะหาผู้ชายหนุ่มๆมาควงให้กระชุ่มกระชวยเล่นแล้วก็นะฉันไปหาที่อื่นเลยเพราะเชนเขามีค่ามากกว่านั้น
อายุขนาดคุณนะควรจะเข้าวัดเข้าวาได้แล้วไม่ใช่มานั่งไล่จับเด็กแบบนี้
ใช่
มันเกินไปแล้วนะครับจับเด็กอะไรอ่ะลูกชายคุณต่างหากที่มาจีบพี่สาวผมก่อนน่ะแล้วพี่สาวผมผิดด้วยเหรอที่ไม่พร้อมที่จะแต่งงานเขาสองคนเพิ่งคบได้แค่3 เดือนเองอ่ะพวกคุณมีเหตุผลกันหน่อยสิ
โอ้ยบ้านนี้เขาสั่งสอนกันยังไงนะถึงปล่อยให้มายืนเถียงผู้ใหญ่แบบเนี้ย
คงไม่เป็นผู้ใหญ่มากมั้งครับเพราะดูท่าทางแล้วคุณคงจะแก่ผมไม่น่าจะสัก10 กว่าปีอ่ะพวกคุณมีเหตุผลกันหน่อยนะครับถ้าไม่มีเหตุผลอ่ะเชิญออกไปจากบ้านผมเลย
ผมไม่ไป จนกว่าคุณจะรับปากว่าจะเลิกยุ่งกับลูกชายผม
เปลี่ยนมาแล้ว
อะไร
ทำไมคุณไม่รู้จักห้ามลูกคุณนะคะไปมาฉีดน้ำใส่หน้าฉันอย่างนี้ได้ไง
ขอโทษทีนะครับเผอิญว่าบ้านนี้ชอบตามใจเด็กจนเคยตัวครับ
โอ๊ยจ่าใส่บ้านไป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 
โอ๊ยไม่เอาแล้ว แมนโอ๊ย
พ่อ พ่อความดันขึ้นเหรอฮะ
ก็ใช่อะสิที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะแกเฮ้ยถ้าแกยังไม่เลิกกับยายคนนี้นะพ่อต้องอาการหนักกว่านี้แน่ๆเลย พ่อ
พ่อ
เป็นอย่างนี้เลยนะ พ่อ